ยังลบ
อ่ะมาเช่เร็วครับ ขึ้นมาเขียนครับ
มาพูดอีกไหม
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
สิบเก้า
เก่งครับ สิบเก้าภาษาอังกฤษอะไรเปเปอร์
N I N E T E E N nineteen
อ่ะเก่งแล้วลูก
ทำด้วย อะไรอ่ะ
ตัดผีเสื้อไงเชอร์บอก ให้ระบาย สีแก้วให้สวยงาม
สวยงามมาก
ระบายรูปผีเสื้อให้สวยงาม ตัดรูปผีเสื้อที่ระบายสี คว่ำปากลงด้านล่าง ทากาวแปะ อ๋อ ต้องต้องระบายสีแก้วก่อน อ่ะมาเช่เขียนก่อนลูก
ระบายยังไง
เดี๋ยวต้องไปซื้อสีน้ำ เดี๋ยวจะออกไปซื้ออยู่ไหน
หนูมี
ไม่ไม่มันต้องใช้สีดีๆเลย
อืม
ไม่งั้นมันไม่ติด เดี๋ยวจะออกไปซื้อ เอารีบทำ เดี๋ยวมาจะออกไปซื้อแล้ว
อ๋อสีน้ำแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนกับกล่องแบบเหมือนกล่อง
อ่ะอ่ะใช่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 
มาซื้อมาให้สองกล่องนะกล่อง
อ่ะต่อไปนี่อะไรครับ
มา
ยี่สิบแล้ว
สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดมาซื้อมาสองกล่องนะกล่องหนึ่งของน้องกล่องหนึ่งของหนูจะมาเล่น
ไม่ใช้ด้วยกัน
ก็หนูจะ
เปเปอร์ยังลบอยู่ไหนหมดเนี่ย นี่ไงค่ะ
หนูห่วงอ่ะ เดี๋ยวมันหมดเร็วไม่มียังลงใช้เยอะ
ยี่สิบเอ็ดมีสองกับหนึ่งเก่งครับ เลขสองเขียนสวยๆ เดี๋ยวเชื่อมองไม่รู้เรื่อง เลขเก้าเขียนผิดด้านครับ อ่ะ เลขเก้าเขียนใหม่ครับ
ไม่ให้นวดนวด
เปเปอร์มีปากกาไหมเอามาให้มาดิ
มีอยู่บนโต๊ะ เอาปากกาแดงหรือปากกาดำมา
ไม่ต้องได้หมดแหละ
อันนี้ปากกาน้ำเงินเอามา
นี่อะไร
no no เปลี่ยนปากกาเปลี่ยนยี่สิบสอง
อะไร เก่งครับ ใหญ่ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ อะไรลูกยี่
ยี่สิบสาม
เก่งครับลูก
อันนี้ห้ามเลย
ยี่สิบสามมีสองกับ
บัตรค่ะสูงใช่ไหมสาม
สาม ยี่สิบสามแล้วยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่แล้ว
ยี่สิบห้า
อ่า ยี่สิบห้ามีสองกับ
กับห้า
ห้า
ลูกผสมกับศูนย์
อ่า ยี่สิบห้าแล้วอะไรครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบ
หกยี่สิบเจ็ด
อ่า มีสองกับ
เจ็ด
เจ็ด
เป็นยิ่งเก้า
ยี่สิบแปด
มันไม่ ดังมากเลย
เก้า
ยี่สิบเก้า มี สองกับ
หนู หนูได้
เก่งครับ
ครั้งแรกก็มืออ่อนแอไปหมดแล้ว
ก็คนมันเก่ง
ยกมือไม่ค่อยขึ้นแล้ว
อ่ะอะไร อะไร อะไร
อ่า ยี่สิบเก้าแล้ว ยี่สิบเก้าแล้วอะไรครับ
thirty
ยี่สิบสี่
ยี่สิบเก้าเขียนเลขเก้าผิดครับ
ของยายอะป้าแค่นวดก็ป๊อกแหละ
เลขเก้าเขียนงี้ครับ
เหรอ
น้องมาเช่ดู เลขเก้ามีหัวอยู่ข้างบนแล้วลากลงครับ
นานๆทีป้าต้องนวดเลยแหละ
เหรอ
แต่นี่
ยี่สิบเก้า
นานๆที
แล้วสามสิบดิลูก
เอาอันนี้ก่อน
สองแล้วสามไง จำได้ไหม อ่า ยี่สิบเก้าครับ เขียนยี่สิบเก้าให้ดี
อันนี้กระเป๋าหนู
ยี่สิบเก้าแล้วก็
ป้าอันนี้กระเป๋าหนู
สามสิบ
หนูให้ดูกระเป๋าหนูทั้งหมด
มีสามกับ
สามกับศูนย์
อ่า เก่งครับ นับเลยลูกนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่ง ชี้ให้ถูกเลข
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ไม่เอาไม่เอาชี้ให้ถูกเลขสิบหกชี้นิ้วขวาครับ
ไม่มาหนึ่งนิ้วครับ
สิบหกชี้ให้ตรงเลขสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ให้พี่โนให้พี่โมเปิดประตูออกไปเอาของ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เก่งครับ เขียนเด็กชายณัฐวัฒน์สุนทรวัฒน์ ด้วยครับ จำได้ไหมชื่อเขียนยังไงครับ
จำไม่ได้
ดอจุด
จำไม่ได้อ่ะ มา
ชอจุด
มาจะเขียนให้ดูนะ
ดอจุดชอจุด ไม่ใช่เลขที่เก้าหรอ
ไม่รู้ ใครบอก
เนี่ย
ไม่ใช่นะมาเขียนให้น้อง ว่าเลขเก้าเขียนแบบไหน
ไม่ไม่หนูหนูเขียนเลขเก้ายังไงรู้ไหมมะหนูเขียนอย่างเงี้ยจุ๊บ
เดี๋ยวเชอร์เขาก็สอนเองแหละเขียนยังไง แต่ละโรงเรียนเขียนไม่เหมือนกัน ตอนมาเด็กๆมาเขียนอีกแบบ
โม โมเปิดประตูออกไป
อ่ะโนเขียนชื่อนามสกุลครับ
เอาของที่
ตอนนี้หนูเขียนอย่างเงี้ยมะ
ที่ หลังรถกระบะสีบอลที
เร็ว โอ้โห สูติบัตรมาเช่อยู่ไหนวะเนี่ย ต้องใช้เลขบัตรประชาชนด้วย
หนูอยากเอาแบบหนูอยากเอาหนูอยากเอา เป็นเลขใช่ไหม
เป็นเลขอะไรล่ะ
เลขหมายเลขอะ
ไม่ได้ เอาเขียนเร็ว
มาเนี่ยหนูเขียนเลขเก้ากับเลขหกอย่างเงี้ย อันนี้คือเลขหกอันนี้คือเลขเก้า
มาไปนวดดีกว่า มาไอ้ไปซื้อสีเมื่อไหร่เย็น
เดี๋ยวก็ไปแล้ว